โอ้โห นี่มันโรงงานนรกผลิต palsphere อัตโนมัตินี่หว่า อุ้ยลดมากเลยค่ะลูกสาว จะทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to ช่องของ Yaisong.official นะคะ แหล่งรวมเกมบันเทิงอันดับหนึ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็จักรวาลรูหนอนค่ะ จะบอกว่าเมื่อวานที่เล่นไว้ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆเกม crash แบบนี้เลยจ้ะ ทำให้ฉันนะจ๊ะจะต้องเริ่มเกมใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะว่าเราอะตัวแม่อยู่แล้วนะจ๊ะคือจะบอกว่าตอนแรกอะเราเคยเล่นมาแล้วใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่ามันลำบากมากๆเพราะว่าเราต้องทำอะไรหลากหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหาทำเลในการสร้างบ้าน เก็บไม้เก็บหิน สร้างโต๊ะ craft ของสร้างโต๊ะซ่อมของสร้างอาวุธ เฮ้ย มันเยอะมากอะแล้วไหนจะจับน้อง Pal ให้ครบตาม quest อีก ซึ่งแบบมันใช้ palsphere เยอะมากใช่ปะซึ่งเราอะได้มารู้ trick นี้ทีหลังเว้ยซึ่งจะบอกว่ามีโปเกมอนหลากหลายตัวนะคะ ที่เราจะต้องทำการศึกษาก่อนว่ามันสามารถช่วยเหลือเราเนี่ยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะทุกคน Pal ตัวนั้นนะคะที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือน้อง vixy เจ้าจิ้งจอกน่ารักตัวนี้นี่แหละค่ะทุกคนบอกเลยนะว่าถึงหน้าตามันจะดูแบบว่าอีแก้วอีคำนะ แต่ว่ามันเก่งมากๆนะเว้ยแก คือน้องจะมี skill นะคะที่สามารถขุดหา palsphere ให้เราได้อย่างแบบว่าไม่มีจำกัดเลยทุกคนปล่อยไปเรื่อยๆ ก็จะมีมาให้แบบนี้เลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าจึ้งมากๆนะคะ แถมฟรีอีกต่างหากไม่ต้องมานั่งทำเอง จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ พอเราเข้ามาในเกมปุ๊บนะคะ เราก็ต้องพยายามรีบฟาร์มของจำเป็นทั้งหมดนะคะ แล้วก็หา Pal คู่ใจสักตัวนะคะ จากนั้นเนี่ยฉันก็พยายามหา location ที่เหมาะสมที่จะใช้เป็นบ้านของเราเนี่ยแหละ บอกเลยนะคะ คือข้อแรกเนี่ยหล่อนจะต้องทำให้มันเป็นพื้นเรียบไม่ slope นะคะ ที่ฉันคิดได้ก็คืออุ้ยฉันอยากได้พื้นที่ติดทะเลไว้แก คือจึ้งมากเป็น feel บ้านพักตากอากาศแกโคตรจะปังเนี่ยเราก็สร้างบ้านสร้างอะไรให้มันเรียบร้อยนะจ๊ะขุดหมุงขุดเหมืองไปนะคะ พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ถึงเลเวลห้าปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถสร้าง ranch หรือว่าฟาร์มของเราได้ เราจะใช้เวลาสร้างประมาณนึงนะคะ พอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องไปหาโปเกมอนที่ชื่อว่า vixy ก่อนจ้า ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าตอนเริ่มเกมควรมีมากๆเลย เพราะว่าน้องเขาหาง่ายจับไม่ยากและมี skill passive ที่เลิศมากเลยก็คือ Dig Here เมื่อเราเอาน้องลงมาใช้งานใน base แล้วนะคะ นางจะหา palsphere ให้เราได้ฟรีๆเลยนะ นอกจาก palsphere แล้วนะคะ ก็ยังมีลูกธนูได้อีกด้วยแบบไม่ต้อง craft เลยแก สามารถช่วยทุ่นแรงในต้นเกมได้ดีมากๆเลยค่ะ วิธีไปหาน้อง vixy นะคะ เริ่มจากการค่อยๆดูแผนที่ก่อนเลยนะจ๊ะ จะอยู่โซนใกล้ๆกับบอสชีเลตค่ะ เยื้องมาทางซ้ายนิดนึง จะเจอจุด fast travel จุดนี้เลยนะจ๊ะ ให้เรา fast travel ไปที่ Reign of Sencate Tower Entrance ก่อนเลยค่ะ น้องเนี่ยจะ spawn อยู่บริเวณนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ พอเรามาถึงแล้วก็ให้เราพยายามเดินให้ทั่วนะจ๊ะ เดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอน้องแล้วจ้ะหาไม่ยากเลยนะ คือพุ่งตรงนะหายังไงก็เจอจ้า ถึงหน้าตาน้องเนี่ยนะจะดูเฉยๆนะคะ แต่ความสามารถบอกเลยว่าตัวแม่ตัวมัมตัวมารดามากๆเลยนะคะ คือพุ่งตรงนะคะไม่อยากตีน้องเลยจ้ะจากนั้นเนี่ยเราก็เก็บมาสักสองสามตัวนะทุกคน และแล้วเราก็ได้น้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับน้อง vixy จ้านี่แน่ แต่ว่านะคะทุกคนขายังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังจะต้องไปหาอีกตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็น Pal ตัวที่เราสามารถหาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยจ้า น้องมีชื่อว่าเมานั่นเองนะจ๊ะ โดยน้องเมาเนี่ยเขาจะหาได้จากถ้ำ dungeon นั่นเอง เมื่อเราจับน้อง vixy ได้แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเดินไปทางซ้ายนิดนึง เราก็จะเจอจุด fast travel จุดใหม่ที่ชื่อว่า small settlement แล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีคนของทางการ มีชาวบ้าน มีพ่อค้าทำให้เราสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าได้บางส่วน เมื่อเราคุยเมาท์มอยกับพ่อค้าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ค่อยๆเดินไปทางข้างหลังอีกนิดนึง เราก็จะเจอถ้ำ dungeon ที่เราตามหาแล้วจ้า ให้เราค่อยๆเดินเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะบอกว่ามีความลึกลับน่าค้นหานิดหนึ่ง พอเราเข้ามาแล้วนะบอกได้เลยว่าเราจะเจอกับพวกกลุ่มชีตัวร้ายเนี่ยพยายามมาทำร้ายเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือเขาเรียกว่ากลุ่ม syndicate เนาะ คือนางก็พยายามที่จะแบบต่อสู้ไปต่อสู้มา คือระหว่างที่เราต่อสู้ตรงนี้นะบอกตรงนะ คือข้าพเจ้าก็ได้ทองจากพวกมันด้วยเหมือนกันทุกคน <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ แต่นางเยอะจริงคนแล้วคืออาวุธเราเนี่ยคือแบบยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ แกแต่บางทีนางก็ติด bug เกิน ติด bug แบบเฮ้ยไฟไหม้แกหนีบ้าง คือจะยอมโดนไหม้เลยเหรอหรืออะไรนะคะ งงมากเลยนะจ๊ะ เราก็ค่อยๆเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเราต้องพยายามจำทางกลับให้ดีนะคะ เพราะว่าเหมือนถ้ำเนี้ยเนี่ยมันจะตันเนาะแล้วคือแบบส่องเข้าไปอ่ะคือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกขวาแยกซ้าย คือลืมทางออกจ้าทำให้เราต้องวนอยู่หลายรอบเลยทีเดียวนะคะ พอเดินเข้าไปถึงประมาณกลาง dungeon นะทุกคนเราเนี่ยก็จะเริ่มเจอแล้วนี่แหละนี่แหละ นี่คือสัตว์ที่เราต้องการนั่นเองนะคะ โดยน้องเนี่ยมีชื่อว่าเมานะคะ น้องเป็นแมวหน้าตาคล้ายกับแมวแบบสฟิงค์แนวอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งความสำคัญของชีเนี่ยคือน้องเขาจะมีหน้าที่คล้ายๆกับตัว vixy เลยจ้า แต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้ขุดพวก palsphere แล้วก็ธนูให้เรานะจ๊ะ น้องเขาจะมีความสามารถที่เรียกได้ว่า gold digger หรือว่าการขุดทองนั่นเองนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยในต้นเกมนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินที่เราได้มาแบบ passive หรือว่าได้มาแบบเปล่าๆจากการให้โปเกมอนไปช่วยขุดเงินในฟาร์มของเราเลย คือแบบแกคือมันควรจะต้องมีจริงๆนะทุกคน แล้วทางกลับนะทุกคนฉันจะบอกว่า เฮ้ยแม่งอย่างใหญ่อะคือ ข้าพเจ้าหลงค่ะ เราก็เจอพวก syndicate คือ คือมึงเพิ่งตุยไปไม่ใช่หรอ คือมึง spawn ขึ้นมาอีกแล้ว คือคืองงนะจ๊ะ แต่ว่าจะบอกว่าที่เนี่ยมันมีแร่ตัว Pal เนี่ยเยอะมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็เก็บมาก่อนนะคะ เอาขุดขุดไป ขุดเยอะมากเลยนะเธอ บอกเลยว่าเยอะจริงๆตรงเนี้ยคือเก็บฟาร์มได้เลยค่ะ แล้วเราก็แบบเฮ้ยแม่งหาทางออกไม่เจอว่ะกูทำไงดีวะเนี่ย ก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราตัดสินใจไหมเอาเลยไหมคือแบบยอม respawn เลยค่ะ กลับไปเกิดที่จุดเดิมยังไงสิ <laughs> คือไม่ไหวจริงๆนะจ๊ะต้องได้กลับบ้านละ เมื่อเรากลับถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ค่อยๆ add พวกเขาเนี่ยลงไปในส่วนของฐาน base เลยนะจ๊ะเพื่อให้เขาทำงานให้เรา พอ add Pal เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ น้องเนี่ยก็บอกเลยว่ารีบวิ่งเข้าไปในฟาร์มเลยนะคะ บางตัวไม่วิ่งก็คือจัดเลยค่ะ แอดไซน์เลยค่ะ แต่บางทีมันก็เรื่องมากนะคะ มันก็เดินหนีออกไปแบบเชิดๆฉันก็แบบเอ้าน้อง bug หรือเปล่าวะแก แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะเดินเข้าไปทำงานเองทุกคน น้องก็จะใช้เวลาสักพักในการขุดแล้วก็หาผลผลิตออกมาให้เรานะจ๊ะ ทุกคนดูสิพอเวลาผ่านไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ น้องก็เริ่มออก palsphere แล้วก็ลูกธนูรวมกับตัวทองออกมานะคะ รู้สึกได้เลยว่าน้องเป็น Pal ที่เราควรจะมีในต้นเกมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการพวก palsphere ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วบางทีเราแอบเสียเวลาในการ craft นิดนึง ก็ได้เป็น palsphere แล้วก็ลูกธนูมาแบบเก๋ๆเลยจ้า แล้วก็ทองด้วยเนาะเพราะเราเอาไปแลกของได้เยอะแยะเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นทริปง่ายๆนะจ๊ะในการเล่นเป็นแบบผู้เล่นใหม่เบื้องต้นเลยสำหรับตัว Pal ที่เราควรจะมีก่อนนะคะสองตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่แบบเฮ้ยมันก็น่ามีไว้เก็บไปเนาะเออแถมมันน่ารักด้วยแกเอ้ยไม่ใช่เออนั่นแหละแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ทำหรือว่าอธิบายหรือว่า tip and trick อะไรเก๋ๆแบบกรุบๆเนี่ยก็สามารถบอกมาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้นะจ๊ะถ้าทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของยายสองด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ